ถ้าเป็นต้นแบบเนาะมี2คน คนแรกก็คือพี่เอกธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ แต่อย่างพี่เอกเนี่ยเนยก็จะมองว่าเป็นเรียกอะไรเหมือนเป็นเป้าหมายที่ไกลมากๆ คือเรารู้สึกว่าเขาเป็นคนมีวิสัยทัศน์มาก แล้วเขาสามารถมองภาพได้กว้างกว่าเราเยอะ แต่กับอีกคนหนึ่งที่เราชื่นชมเนี่ยก็คือพี่วิโรจน์เนาะ คือพี่วิโรจน์เนี่ยจะเป็นแนวเพื่อนร่วมรบ <laughs> คือเราอยู่บนสนามรบด้วยกัน เรารู้ว่าเราต้องเจออะไร เราก็เรียนรู้อะไรจากแกเยอะมาก หรือแม้แต่วิธีงบประมาณอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรายังไม่เก่งขนาดนั้น ตอนนั้นก็ไปกับทีมงาน ก็ขนเอกสารไปเลย เปิดทีละหน้าเลยบอกพี่สอนหน่อยดิ รู้สึกแม่งไม่ไหวแล้ววะ แกก็นั่งจิ้มไล่เลย เอ้ยตรงนี้ดู ตรงนี้ดู ตรงนี้ดู พอดูเสร็จเราก็ มันซับซ้อนมากพี่ มันจะเล่ายังไงให้คนเขาเข้าใจวะ แกก็มีวิธีเล่าเรื่องที่แบบ เฮ้ยคุณเล่าอย่างนี้ดิ ให้มันสนุก ให้ประชาชนเข้าใจเนี่ย แล้วเอาเรื่องมันมาเรียงกันอะไรเงี้ย ซึ่งเรารู้สึกมันเป็น skill ที่แบบมันเก่งมากจริงๆอ่ะ แล้วเขาก็เป็นครูให้เราในหลายเรื่องมากๆ